คนที่คิดจะเปลี่ยนโลกมีมาก แต่คนที่คิดจะเปลี่ยนแปลงตนเองมีน้อย คนที่ขยันจะเห็นโอกาสในท่ามกลางความวิกฤต คนที่เกียจคร้านจะเห็นวิกฤตทุกครั้งที่ได้รับโอกาส อย่าหาข้ออ้างเพื่อความพ่ายแพ้ แต่จงหาเหตุผลเพื่อความสำเร็จ ผู้ยิ่งใหญ่ต่างจากคนทั่วไปตรงนี้ เมื่อเขาเจอวิกฤตพร้อมกับคนอื่นๆ คนอื่นหมดความเชื่อมั่น แต่เขากลับยังมุ่งมั่น ลงแรงทำในจุดหมายที่ตั้งเอาไว้ โลกนี้ไม่มีสถานที่แห่งใดที่ชื่อว่าสิ้นหวัง มีแต่ผู้คนที่กำหนดชื่อนั้นให้แก่ตัวเขาเอง ที่คนเราทำอะไรต่างๆ นานาได้ นั่นเป็นเพราะเชื่อว่าตัวเองทำได้ ที่คนเราสามารถประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะสิ่งที่คอยควบคุมไม่ให้คุณทำได้นั้น ใจของคุณนั่นแหละ คนที่เพาะปลูกด้วยน้ำตา ย่อมเก็บเกี่ยวด้วยรอยยิ้มเสมอ สิ่งที่น่าเวทนาของมนุษย์เราก็คือ เฝ้าแต่รอคอยไปชมสวนกุหลาบของคนอื่น แต่กลับไม่ชื่นชมดอกกุหลาบ ที่บานอยู่หน้าระเบียงบ้านของตัวเอง